ครับสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเมื่อสุขทุกคนครับผมโอ้ยทุเรียนหน่วยนี่ หมอนทองเหรอครับทำไมลูกใหญ่จัง โอ้ยเนาะ โลกี่บาทล่ะครับ เท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบ อ๋อลูกหนึ่งเป็น
เดี๋ยวนึกถึงว่าฉันไม่ได้เลย
สิบโลคุณเด้อผมว่า โอ้สิบโลคนวะ หากิโล หาหกโลเมื่อกี้ โอ้ยสตอ สตอมัดกี่บาทล่ะกัน อ่ะเขาเอาแล้ว ของบานๆครับ กา วันนี้ของขายเยอะเลย แหมกาไม่ยิ้มเลยนะ <laughs> ฮะ อะไรอะ กากินข้าวครับครับ เทินแซบเทินแซบ
เอามาให้เจ้าหน้าดอลลาร์หนึ่ง
กะนี่กาปลูกเองเหรอ
ซื้อมา
อ๋อซื้อมาใช่ไหม
มาบัว
อ่อนๆนะโลกี่บาทล่ะกะนี่
โลยี่สิบห้าบาท
โลยี่สิบห้าใช่ไหม โอ้ยนอนลูกอ่อนๆทั้งนั้นเลย
สวยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ขอเดินก่อน
Kita boleh
พวกลิ้นฟ้าพี่น้อง
Mana?
มันลิ้นฟ้ากระแด่งมั้ง
สิบบาท
หัว
Tadi dah bawa tadi tadi ni ni ni.
ทำไมล่ะมันมีมดเหรอมันก็ดีไงมันปลอด
ใช่ปลิงปลิงปลิงอะไรเนี่ย
อ๋อทาก
นะไม่ใช่นักชาติ
อะไร
ไม่ใช่ปลิงในน้ำนะปลิงบนบกอ่ะ
ทากนั่นแหละ
ถ้า
เออทากนั่นแหละ
มัน
ผลไม้พี่น้อง ทั้งเงาะทั้งลำไย จ้งลำไยสิเนี่ย มะม่วง ก็ของขายเยอะเลย ลูกเนียง
อะไรคะ
มันแก่แล้วนี่เนาะ
ไม่แก่ค่ะ
มันเหลืองแล้วที่จริงไม่ต้องให้มันเหลือง
แค่ใบค่ะ ลองแกะดูไม่แก่ดี
เหรอ
อ่ะ
ครับครับ โอ้ยผักบานๆร้านนี่ แบบหลายเลยพี่น้องเอ้ย แต่บ่ค่อยงามครับเขาปลูกเองเขาบ่ได้รับมาเนาะมันก็เลยบ่ค่อยอะไรปานใด ฟังนั่นกำลังต่อรองสตอกันอยู่บัดนี้เอา เอา อันนี้หมอนทองเหรอครับ ใช่ไหม นี่นี่ทุเรียนนี่
Ni. Dia banyak dia.
ฮะ เขาไม่คุยกับเรา อากะนี่หมอนทองไหมนี่
Beli hak ni, beli hak ni.
หมอนหมอนทองไหมนี่
Ah, มาทำ
โลเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
โลละร้อย ผมสนใจแล้วทีนี้ หมอนทองโลละร้อย
Penyakit gimana lah.
อันนี้สุกหรือยังกะ สุกแล้วสุกแล้วใช่ไหม
Santai.
เยอะ
สุกแล้วค่ะ
หื
เฮ้สุกแล้วกินไหมนี่นี่
ทำไมมันไม่ดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กล่ะ ดังเหมือนไม่สุกเลย ไม่ค่าก็บอกไทยบ่ได้โอ้ยสามร้อย อ๋อสามร้อยห้าสิบเลย
Berapa tak?
Tiga kilo apa? Tiga kilo setengah.
กิโลละร้อย
สามร้อยเจ็ด
อ๋อ ลูกนี้เกือบสี่ร้อยนะสามร้อยเจ็ดสิบ
Santai, pilih Tuhan ni ya.
อุ้ยแต่มันบ่สุกพี่น้องเอ้ย
Aku bet dah mau tak ketuk.
ยังไม่สุกกะ
Macam mana mampu?
ดูก็รู้ว่าไม่สุก แต่ว่าพอซื้อนะครับโลละร้อยนี่บ่มีลูกบ่มีหยังเลย
Pasal lagi
แต่ว่าลูกละสองโลเสียเอาอยู่
Masak lagi.
อ่ะไปครับเอาไปขายคนอื่นเถอะ สี่ร้อยสามร้อยเจ็ดสิบ บ่มีเงินหลายปานนั้นหรอกมีอยู่ บ่แม่นบ่มี เงินแต่ว่ามันแพงโพด ครับก็ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายขายชัวร์ ทุเรียนมันหันหนาสนเลยพี่น้องเลย โลละร้อยเองหมอนทองหรือว่าเอ้าบ่วะ เออเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว
ไหม
ครับเอาตามสบายเลยกะ เดี๋ยวครับมาเอาทุเรียนหน่วยมาผ่านเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอถ่ายก่อน สามร้อยเจ็ดสิบกะสนใจอยู่พอพอหลุ่นพอหลุ่นซื้อได้อยู่
Dia molek dia molek buku lambat.
เขียงเหนือร้านนี่พี่น้อง สุดยอดเลย ราคาจะโต ไม่ราคาที่ ราคาที่สิบโตคุณหม้อมือหนึ่ง มาฟังปลาทะเลครับบัดนี้ ปลาสดสด ทะเลบ้านน้ำจืดนะวะคนกัน มีอะไรถูกใจเราก็ซื้อปลาจีน ตัวนี้ปลาจีนใหญ่ ไม่ถูกใจก็ผ่านเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวกลับไปเอาทุเรียนหน่วยนั้น สามร้อยเจ็ดสิบ โอ้ยป่านคือแดงงามเลยพี่น้องสีส้มมันเป็นสีแดงไง สีส้ม สวยงามโอ้ปลาทูสดสด ร้อยสามสิบ ปลาหมึกโลละร้อยอุ้ยอันนี้ร้อยแปดสิบตัวบักใหญ่เลย กุ้งลายครับพี่น้อง
Rama tak apa me tak apa gulero.
อันนี้โลสามสิบห้าเลยครับ
ค่ะโลสามห้าค่ะ อันนี้ก็สามห้า
ครับ <laughs>
ได้ก็ไปได้
โอ้ยปลากระพง ครับผม ตัวเยอะ ครับไม่กินครับ <laughs> เดี๋ยวมาซื้อครับ ไก่ตลาดท้องหลายนี่พี่น้องไก่เนื้อเต็มเลย หาไก่บ้านถ้ามีไก่บ้านก็เอาไก่บ้านครับก็สิไปซื้อทุเรียนหน่วยนั่นเนาะ ถ้าไม่มีก็ไปเอาแต่ทุเรียนก็กลับ โอ้ย เอาพี่น้องก็ขอปิดคลิปนะครับเนาะ คลิปกับที่เงา ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับ ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ